สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest กับเซิร์ฟเวอร์ 300 สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest กับเซิร์ฟเวอร์ 432 ID Superstar Gigi นะครับวันนี้จะมาแนะนำระบบของดวลกิลนะท้าดวลกิลซึ่งเป็นระบบที่ต้องอาศัยความสามัคคีของกิลนะครับเพื่อแย่งชิงความเป็นหนึ่งแล้วก็ได้รางวัลมากมายนะไม่ว่าจะเป็นเศษของชิ้นส่วนฮีโร่เศษตราต่างๆหรือว่าเพชรนะครับซึ่ง ดวลกิลเนี่ยก็เข้าตรงนี้เลยตรงประตูทางด้านขวานะฮะประตูนี้เลยเนี่ยที่เขียนว่าประลองเนี่ยพอเข้ามาก็จะเป็นหน้าแบบนี้ให้เล่นกันทุกวันอังคารพฤหัสและก็วันเสาร์ นะครับแต่ละสัปดาห์เนี่ยจะเริ่มที่วันอังคารก็จะมาที่เขตปกติตรงนี้นะฮะเขตปกติหากใครได้ที่1แล้ววันพฤหัสก็จะเลื่อนเป็นเขตนักล่านะครับพอชนะแล้วเนี่ยวันเสาร์ก็ถึงเป็นเขตราชานะครับซึ่งวิธีการเล่นเนี่ย ก็เข้าไปเลยนะลองเข้าไปให้ดูนะครับเป็นเขตปกติเนาะวันนี้วันอังคารกดเข้าสู่สนามนะครับพอเริ่มเกมเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบนี้เลยจะเป็นการเดินไปทีละก้าวโดยใช้พลังงานสายฟ้าข้างบนนี้นะครับ เดิน1ก้าวใช้สายฟ้า1อันเดินไปเรื่อยๆนะครับหากเจอ monster หรือเจอของก็เก็บก็สู้นะ เมื่อเช้านี้เล่นไปแล้วพอสมควรอย่างเจอสปริงมัสแตงก็กดคุยหากเป็นฮีโร่เนี่ยจะเป็น quest ให้ทำนะครับเนี่ยมอบเครื่องดื่ม EXP กระป๋องให้เขาแล้วเขาก็จะให้ของเราแต่ถ้าเกิดเป็นปีศาจเนี่ยจะต้องสู้นะครับกดช่วยเหลือ ก็จะได้ของมา ก็จะเป็นพวกตราเนี่ยฮะตราบุคคลเอาไว้ทำแต้มกิลนะครับเงินไฟฟ้าสำหรับเดินนะแล้วก็ตั๋วท้ารบฮีโร่เนี่ยไว้สำหรับสู้กับฮีโร่ซึ่งแล้วแต่แต่ละกิลนะแต่ละกิลก็จะมีการนัดกันว่าจะตีทุกวันพฤหัสหรือไม่ตีวันเสาร์หรือเปล่าก็ให้บอสต่างๆนี่มันตายนะครับก็บอสจะพวกวัคซีนแมนอะไรแบบนี้นี่แหละนะ เดี๋ยวเดินไปก่อนเดินให้สายฟ้าหมดก่อนนะฮะเดี๋ยวอธิบายระบบต่อไป นะส่วนทางขวาที่เห็นเนี่ย ก็จะเป็นแต้มของแต่ละกิลเห็นไหมฮะ GM Sun มี821แต้มนะนำโด่งเลยก็คาดว่าจะได้ที่1นะแล้วก็จะเข้ารอบไปใน วันพฤหัส ถ้าเกิดเจอปีศาจฝ่ายศัตรูก็ต้องมีการต่อสู้นะครับเพื่อเอาของรางวัล ไม่ยากฮะกดข้ามไปเลย โบ๊ะเขาให้ กดข้ามไปเลยแล้วกันฮะ พอชนะแล้วก็จะ ได้รับของรางวัลเนี่ยอีกเช่นเดียวกันก็จะเป็นพวกตราอย่างนี้นี่แหละ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับเดินไปจนไฟฟ้าเราหมดแล้วส่วนวัคซีนแมนเนี่ยก็วางแผนกับกิวไว้ว่าจะตีพร้อมกันวันเสาร์นะใครตีไปแล้ววะ โอ้โหตีกันเพียบเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งตีครับผมเดี๋ยวค่อยไปบอก เดินเก็บของไปก่อน เดินไปเรื่อยๆเราต้องเปิดแมปให้หมดนะฮะไอ้พื้นที่ที่มันเป็นสีดำเนี่ยคือพื้นที่ที่เรายังไม่ได้เดินไปแล้วมันอาจจะมีฮีโร่อยู่บนนั้นนะ เจอปีศาจก็สู้ไปเก็บของ เดี๋ยวจะบอกว่าหมวดนี้เนี่ยมีความคุ้มค่ายังไงให้เพชรเยอะมากอาจจะเก็บแล้วได้ทีละ10ทีละ20ถือว่าน้อยนะฮะแต่ว่ามันได้บ่อยไง เน็ตเนาะเน็ต รีวิวอยู่เฮ้ย เนี่ยฮะ เดินไปเรื่อยๆ เหลือ13ก้าวแล้วเดิน นี่ฮะดูจำนวนก้าวตรงนี้เหลือ11ก้าวเดิน1ช่องก็เสีย1ไฟฟ้าครับ นี่เจอหีบก่อนที่พลังงานเราจะหมด โบะเข้าให้ได้ของดีอยู่ได้แฟลชไดรฟ์ด้วยนะครับ อ่ะโอเค เราเดินเสร็จหมดแล้วครับไฟฟ้าเราเหลือแค่2แล้วพลังงานไม่มีแล้วคาดว่ากิลเราจะได้ที่1ด้วยนะทีนี้ระบบของดวลกิลมีอะไรบ้างมาดูตรงนี้ครับ มาดูตรงนี้ขวาล่างนี่ ขุมทรัพย์นะฮะเขียนว่าขุมทรัพย์ใหญ่ตรงนี้นะ กดเข้าไปครับมันจะเป็นที่ใส่แฟลชไดรฟ์เวลาเราเดินกิลหรือว่าเราสู้กับใครเนี่ย มันก็จะมีโอกาส drop แฟลชไดรฟ์ให้เราเอามาใส่ตรงนี้ด้วยนะมีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดเลย จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันเต็มหมดแล้วทั้ง3แฟลชไดรฟ์ทั้ง3อันเนี่ย หัวหน้ากิลหรือว่ารองหัวหน้ากิลก็มีสิทธิ์ที่จะนัดเวลาในการเปิดนะครับเปิดตู้เซฟจากนั้นตู้เซฟก็จะมีของรางวัลตามนี้แหละเยอะมากๆเลยเอาไว้ใช้มีเพชรมีพวกเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะ ส่วนอย่างที่2ก็คือการแข่งขันตีบวกตรงนี้นี่ นะฮะ เขาจะเป็น status เพิ่มเติมพิเศษสำหรับฮีโร่แล้วก็ปีศาจของแต่ละสายนะครับก็นัดกับคนในกิลด์กันดีๆว่าจะอัพอะไรนำนะครับถ้าเกิดครบ 100% แล้วเนี่ยมันก็จะบวกไปเลยเนี่ยอย่างสมมติตาฮีโร่ต่อสู้เนี่ย หากครบ 100% ก็จะได้โจมตีบวก 3% ป้องกันบวก 3% HP บวก 3% เอาไว้ต่อสู้นะฮะเรามีเราก็มอบไปให้หมดเลยนี่มันจะได้ครบ100นะครับก็ status ที่เพิ่มมาเนี่ยจะใช้ในการต่อสู้ในหมวดนี้เท่านั้น นะซึ่งหมวดนี้แล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการยึดบ้านด้วยเนี่ยจะเห็นไหมฮะเห็น สมัครกิลนี้ไหมฮะเนี่ยบ้านตรงเนี้ยคือ1คนเนี่ยต้องยึด1หลังนะมันจะมี4หลังด้วยกัน1นะครับ 2 3 แล้วก็4ตรงนี้มี4หลัง มี4หลังให้เรายึด สักประมาณ1ทุ่มหรือ2ทุ่มเนี่ยมันจะมีหมวดพิเศษที่จะต่อสู้ชิงโรงงานกันหากใครได้ครอบครองโรงงานก็จะได้500คะแนนนะกิลไหนก็ได้500คะแนนแล้วก็เอาคะแนนทั้งหมดมารวมแล้วก็แข่งกันหาผู้ชนะ นะครับซึ่งผู้ชนะเราก็มาดูของรางวัลว่าเป็นยังไงบ้างมาดูหน้านี้ดูที่รางวัลฮะ กดรางวัลไปแล้วมันจะมีรางวัลอยู่2แบบด้วยกันคือรางวัลส่วนตัวกับรางวัลของทีมมาดูรางวัลส่วนตัวกันก่อน รางวัลส่วนตัวเนี่ยก็จะให้ตามคะแนนของตาที่เรามีอย่างของซูเปอร์สตาร์กีกี้ครับตอนนี้สะสมเหรียญยศเนี่ยได้25ถึง49ก็จะอยู่ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่ขั้นนี้ก็คือถ้าเกิดจบกิจกรรมคืนนี้ 2 ทุ่มครึ่งนะครับก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับนี้รางวัลส่วนตัว นะครับส่วนรางวัลของกิลล่ะเป็นยังไงอันนี้ต้องคืออาศัยความสามัคคีนะตอนนี้เราอยู่เขตแดนปกติถูกไหมและอันดับเราก็อยู่อันดับที่1ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าจบวันเสาร์นี้เราอยู่ที่นี่เราก็ได้อันดับเท่านี้แต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น ไอ้รางวัลเป็นกิลเนี่ยมันจะให้สัปดาห์ละ1ครั้งก็คือประกาศผลวันเสาร์นั่นเอง ครับอย่างวันนี้วันอังคารเนี่ยเราได้ที่1ใช่ไหมฮะนั่นหมายความว่าวันพฤหัสเนี่ย เรามีสิทธิ์ขึ้นมาอยู่ที่เขตนักล่าแล้ววันพฤหัสต้องมาแข่งกันอีกทีหากเราได้ที่1เขตนักล่าวันเสาร์เราก็จะขึ้นมาเขตราชานะพอขึ้นมาเขตราชาแข่งขันกันอีกและเราได้ที่1ของรางวัลเราวันเสาร์ที่ออกมาจะเป็นแบบนี้ครับสัปดาห์หนึ่งประกาศครั้งหนึ่งรางวัลจะได้วันเสาร์นะนี่ได้อะไรบ้าง ก็จะได้เศษตาต่างๆอันนี้สุ่มออกเศษตาแล้วก็เศษฮีโร่ชิ้นส่วนต่างๆนะครับของใช้พวกตาพวกเศษจำกัดนะครับแล้วก็เพชรนี่ให้เยอะเหมือนกัน200นะฮะแล้วข้างในอาจจะมีอะไรอีกมากมายเลยนี่คือรางวัลของที่1ที่เราหวังกันซึ่ง มันจะไม่ได้เลยต้องอาศัยความสามัคคีของทุกคนนะครับในการเล่นนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของท้าดวลกิลนะครับมีทุกวันอังคารพฤหัสและก็วันเสาร์เนี่ยแล้วก็จะบอกเคล็ดลับง่ายๆก็คือ เข้าไปก่อนเคล็ดลับที่มีในนี้นะที่เราควรจะเล่นกันก็คือการที่มีตั๋วตรงนี้เห็นป่ะตั๋วสีฟ้าเนี่ยกับตั๋วสีแดงเนี่ยมันเอาไว้ตีบอส ตรงเนี้ยไอ้พวกวัคซีนไอ้พวกบูแฟรงค์อะไรต่างๆเนี่ยครับถ้าตีแล้วเนี่ยมันจะได้แต้มเยอะมันจะได้ประมาณ500แต้มนะครับถ้าเกิดตายเนี่ยได้แต้มเยอะเหมือนกัน ตีครั้งหนึ่งได้5แต้มแต่ถ้าเกิดตีตายเนี่ยเหมือนจะได้500แต้มเอาไว้ เรานัดกับคนในกิลด์ครับเอาตั๋วเนี้ยดองเก็บไว้ก่อนนัดกับหัวหน้ากิลด์รองหัวหน้ากิลด์ว่าจะตีกันวันไหนดีแล้วก็ตีพร้อมกันเอาให้มันตายไปเลยนะสมมุติว่าเราตีวันนี้วันอังคารเนี่ยเราตีได้ 84% เห็นป่ะเหลือ 84% เนี่ย พอเราตีไม่ตายวันพฤหัสมาอีกทีนึงมันไม่ใช่ 84% แล้วมัน 100% เหมือนเดิมเท่ากับว่าตั๋วที่เราลงไปวันอังคารเนี่ยเสียเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคนในกิลด์ทุกคนต้องคุยกันนะครับแล้วก็ ฆ่าบอสในวันเดียวกันก็จะได้แต้มเยอะ แล้วก็อาจจะชนะคู่แข่งที่มันสูสีได้ แต่ตอนนี้ GM Sun เนี่ยแต้มนำขาดแล้วนะฮะ ก็หายห่วงประมาณนี้นะครับสำหรับท้าดวลกิลเป็นข้อมูลที่เอามาบอกกัน ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับซูเปอร์สตาร์กีกี้จากเซิร์ฟเวอร์ 432 ครับ